สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพัชริดาจะพามาส่องความงามของอโกนิมาอีกตัวนะคะ ที่หายากแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะคะ เป็นอโกนิมาใบเขียวแต่เป็นลายพรางทหารนะคะ ความโดดเด่นก็คือมีเส้นสีแดงแผ่ออกเป็นก้านที่สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็คือความแปลกความหายาก การลงตัวของระหว่างสีเขียวแล้วก็สีแดง จัดเป็นไม้มงคลกลุ่มของอโกนิมาที่งามใบดูความงามของใบนะคะ แล้วก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีอายุได้หลายปีดูความงามของเขาได้เรื่อยๆนะคะ ความโดดเด่นของสีเส้นใบ ความแปลกการ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ เลี้ยงดูก็ใช้น้ำปานกลางถึงน้ำมาก แต่เป็นพืชที่ใช้แดดรำไร ไม่อยู่ในแดดจัดนะคะ หรือว่ารับแสงมากจนเกินไปนะคะ ลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ บางพันธุ์ก็จะเป็นสีแดง แต่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ เส้นกลางใบก็จะเป็นสีเขียว แต่เส้นที่แยกออกมานั้นจะเป็นเส้นสีแดง นี่คือความแปลกความสวยนะคะ ที่แตกจาก แตกต่างจากลายพรางตัวอื่นๆนะคะ ถือว่าเป็นอโกนิมาที่หายาก อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่พยายามดูที่เส้นใบเป็นหลักนะคะ คือความงามของเส้นที่แผ่ออกมาจาก เส้นกลางใบที่สวยงาม มีชื่อเรียกตามลักษณะด้วยนะคะ เช่น Red Army นะคะ ก็คือทหาร แล้วก็คำว่า Red ก็คือสีแดงนะคะ ลายพรางทหารที่เป็นสีแดงนะคะ ก็อยู่ในใบที่สดใสสวยนะคะ ริ้วลายทำให้เรามองดูแล้วสดชื่น มีจินตนาการสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็เลี้ยงมาได้จะครบปีแล้วค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอโกนิมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ สายอโกนิมาที่ชอบประเภทใบเขียวนะคะ ก็จะพยายามเลือกลายแปลกๆนะคะ เช่นลายพรางทหารก็จะมีลายพรางสามทหารเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ลายพรางตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากก็คือเรดอาร์มี่นะคะ ก็คือมีเส้นที่เป็นสีแดงออกจากเส้นกลางใบสีเขียวนะคะ ก็มองหาแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้นะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบไม้มงคลประเภทอโกนิมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาส่องความงามของอโกนิมาเรดอาร์มี่นะคะ ลายพรางทหารสวยๆกำลังสวยเลยนะคะ ตอนนี้กำลังส่องดูความงามเขานะคะ ก็รอดูสักพักหนึ่งก็จะขยายพันธุ์เขานะคะ ก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอโกนิมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ